สวัสดีครับสบายดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้เนาะครับ ช่องน้องนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้ก็จะมีเย็บผ้าเนาะครับเนาะครับเนาะซ่อมจักรครับผม วันนี้มี FC เพิ่นสอบถามเข้ามาเนาะครับ กอด้ายเต็มแต่ข้างเดียวครับผม มีวิธีแก้บ่เพิ่นว่ามื้อนี้บ่าวลาวใต้สิมาพามาแก้ไขนะครับเนาะ ที่แก้ไขของเฮาเด้อบ่าวลาวใต้สิเหยียบให้เบิ่งก่อนว่ามันเต็มข้างเดียว เวลาเฮากอด้ายเนาะจะมาเต็มแต่ข้างเดียวหรือว่า นี่ครับเต็มแต่ข้างเดียวแล้วก็บ่ดีด ข้างนี้บ่เต็มหรือว่าบางรุ่นก็สิมาเต็มในข้างนี้ในข้างนี้บ่เต็มเนาะครับเนาะ บ่ดีดเลยเนาะครับเนาะ มีว่าเราไต่ผ้ามาแก้ไขเนาะครับถ้าเต็มในข้างเดียวจังซี่ให้เพื่อนๆมาเบิ่ง ตัวนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้มันสิปรับได้เนาะครับเนาะ นิ้วจะปรับได้คันน็อตตัวนี้ครับ ให้เพื่อนๆขยับเอา นี่ ปรับขยับไปมาได้เนาะครับ มันว่าฟังนี่โพดมันสิเต็มแต่ข้างเดียวเนาะครับเนาะ ต้องเอาใส่ตรงกลางหรือว่าเอาไปจนสุดเลยเนาะ เอามาตรงกลาง ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคั้นเขาแน่นๆเนาะครับ แต่ก็ลองกออันใหม่เบิ่ง ฐานบ่ดีดแล้วเดี๋ยวมาเราไต่สิพามาแก้ไขตัวมันบ่ดีดอีก นี่เนาะครับเนาะเฮาได้ปรับทำการปรับตัวนี้แล้วมาลองเหยียบเบิ่งมาที่นี่ สังเกตว่ามันยังมาข้างเดียวอยู่เนาะครับ หามายังมาข้างเดียวอยู่ตรงปรับนี่อีก เอาไปจนสุดเลยนะครับ เอาไปจนสุดเดี๋ยวยังมาข้างเดียวอยู่เนาะครับ ให้เพื่อนๆหักตัวนี้เลยเนาะ นี่ครับ ตามมาใกล้ๆมึง หักตรงสีไปเลยเนาะ ให้มันเอียงไปฝั่งนั้นเลยนี่ครับผม ตัวนี้มันสามารถคดงอได้เนาะหักมาฝั่งนี้เลย แล้วเราไต่เหยียบให้เบิ่งอีก บ่ดีดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกออีกอันหนึ่งเนาะครับ สังเกตว่าเริ่ม เฮาเบ็ดไปเนี่ยเริ่มตรงแล้วเนาะครับเนาะ ถ้ามันยามาฝั่งนี้อยู่ก็ให้ หันน็อตไปอีกเนาะ ให้มันเอียงสิเนาะครับ ถ้ามันตรงแล้วมันยังบ่เต็มอยู่ก็ต้องเฮ็ดเอียงๆ เมียนเนาะ วันนี้มันบ่ดีดเนาะครับเนาะ มันเริ่มเต็มเลยเนาะ เต็มสองข้างเลยเนาะ มันบ่ดีดให้เพื่อนๆ หักตัวนี้ขึ้นเนาะ นี่ตัวนี้ ตัวที่ดีดด้ายนี่ ยกขึ้นจักหน่อยนี่ เบ็ดขึ้นนี่ นี่ครับ มันก็สิดีดได้นี่ นี่ดีดแล้ว ดีดแล้วเนาะ แล้วมาลองเบิ่งตัวใหม่อีก หากระสวยเปล่าก่อน เนาะครับ เนาะครับเนาะ ดีดนะครับ เต็มกับผู้ดีงามเนาะครับเนาะ แล้วก็เริ่มดีดแล้วเนาะ นี่ครับ ดีดแล้ว สวยครับผม ตัวสุดท้ายนี่สวย เพราะเขาได้ทำการปรับฝั่งนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าด้ายในกระสวยนี่หลวมนะครับเนาะ ให้เพื่อนๆ ขันตัวนี้เข้าเนาะ ปรับตัวนี้เข้า ด้ายตัวนี้ก็สิแน่นเนาะครับเนาะ มันก็จะแน่น ถ้าเพื่อนๆ ละหมุนตัวนี้ออก มันก็สิหลวมเนาะครับเนาะ เวลากอด้ายมันก็บ่งาม มันบ่เต็ม เต็มแต่ว่ามันหลวมๆ เนาะครับเนาะ ให้เพื่อนหมุนเข้าเนาะครับ เวลากอ ถ้ากอบ่ได้หยิบให้เพื่อนยกตีนผีขึ้นนำเนาะครับเนาะ ดีครับ นี่เนาะครับเนาะ วิธีแก้ไขด้ายบ่เต็มของเฮาก็มีประมาณส่ำนี้ครับ ให้เพื่อนๆขันน็อตตัวนี้เนาะครับเนาะ เนี่ยขันน็อตตัวนี้ ถ้าขันไปจนสุดเดี๋ยวยังบ่ได้อยู่ หักตัวนี้มาเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ปรับ เนี่ยปรับด้ายหลวมด้ายแน่นกันอยู่บ่อนนี้เนาะครับ ถ้าบ่ดีดก็ให้เพื่อนๆ ถ้าบ่ดีดให้เพื่อนๆยกตัวนี้ขึ้นไปเนาะ นี่ ตัวนี้ถ้าด้ายมันเต็มมันก็มาซูนกับตัวนี้มันก็สิดีดเองมันเนาะ ถ้ามันบ่เต็ม ถ้ามันบ่เต็มร่องนี่เนาะ ถ้ามันบ่เต็มร่องให้เพื่อนๆหักลงมาจักหน่อยเนาะ จนกว่ามันสิได้เนาะ ปรับเบิ่งเอา ปรับไปปรับมาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพาเพื่อนๆมาแก้ไขจักร เสียงจักรมีปัญหาคือบางหนึ่งอยู่เนาะ เนาะ เสียงจักร จักรดังม่วนจังซี้เนาะ สิมีปัญหาบ่วงเดือนลอตเตอรี่ ในคลิปหน้าบ่าวลาวใต้สิพามาแก้ไขเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ ความแตกต่างที่ว่าตอนนี้บ่ทันปรับเนาะครับ หลอดนี่ปรับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เต็มข้างเดียวเนาะครับเนาะ ข้างนี้บ่เต็ม ตัวนี้เต็มแล้วเนาะ หลังจากที่เราปรับมาแล้วเนาะ ครับผม นี่ ให้เพื่อนๆนำไปใช้เลยครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวลาวใต้นี่ด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของบ่าวลาวใต้เนาะครับเนาะ ลงคลิปเกี่ยวกับจักร เกี่ยวกับเย็บผ้าเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเนาะครับเนาะ สวัสดี สวัสดีครับ